เอาเลยครับ
กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับ ใส่น้ำมันตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็เตรียมกะหล่ำปีครับ ปื้มลงไปครับในกะหล่ำปีเราใส่กระเทียมแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ เอากะหล่ำปีมาผัดกับน้ำมันก่อนนะ ที่ไม่ใส่กระเทียมเลยก่อนครับ ไฟแรงๆเนี่ยกระเทียมไหม้แน่นอน
ใช่กระเทียม
กลิ่นกระเทียมก็จะอยู่ในกะหล่ำปีนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
มีโยนมีโยนเนี่ยมีโยนครับปึ๊บปึ๊บ
น้ำปลาครับผมที่เรา
น้ำปลาครับ
ทำไว้ครับเป็นซอสน้ำปลาครับผม
เป็นน้ำปลาที่เราก็ปรุงมาเหมือนกันปรุงมาแบบสไตล์ของเรานะครับ
ใช่
ผัดให้กะหล่ำปีกับน้ำปลามันเข้ากัน
แล้วก็
ตอนนี้หอมมากเลยหอมซอสน้ำปลาที่
ใช่ครับหอมน้ำปลา
มันโดนกับกระทะนะ อันนี้เทใส่จานเลยครับแล้วก็โรยด้วยกุ้งแห้งที่เราทอดไว้แล้วนะครับ
กุ้งแห้งทอดไว้
เท่านี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกะหล่ำปีผัดน้ำปลาจากร้านตี๋เล็กข้าวผัดปูครับ